และตัวที่สองของวันนี้นะครับก็คือตัวอะไรวะ
หมีขอ
หมีขอ หมีขอ แล้วตัวนั้นมันยังไงนี่กระรอก หมีขออ้วนมากเลยทุกคน อันนี้ รับลีเมอร์เหรอ รับลีเมอร์เป็นยังไงเอ่ย แป๊บนึงหารับลีเมอร์ก่อน โอ้กำลังปรับปรุง ไป ต่อไปเราจะไปดูฟลามิงโก้กัน ฟลามิงโก้ มันชอบยืนขาเดียว มันพี่เคยได้ยินว่ามันหดขาข้างหนึ่งเพื่ออีกข้างหนึ่งเวลาข้างนี้มันเมื่อยมันก็จะได้เอาอีกขา ไม่ยืนสองขาทีเดียวอ่ะ
เออนั่นสีชมพูอยู่ข้างใน
แม่ดูมันจิก
โอ้เขาแยกกันเอาไว้
แม่ไปดูตัวนี้มันจิกน้ำดิ
อืม น้ำมันไหล
เนี่ย
เขาแยกกันเห็นไหมลูกสีส้มสีชมพู
ส่วนตรงนั้นสีชมพู
ชมพูอยู่ตรงนี้
ชมพู
กินน้ำใสหรอ
โดดเดี่ยวมากเลยแป๊บนึง
รอรถ ถ่ายรูปให้
แม่รถอีกคันหนึ่งกำลังมา
นั่นไงยังโอนนกำลัง
อันนี้อะไรนี่
เฮ้ยหมา หมาข้างหน้าอย่างนั้นน่ะ
หมา
จิ้มลูกตาให้
สวัสดี
มันพยักคิ้วหนึ่งข้างให้ดู
สวัสดี
นี่พอ
มันออกมาได้ด้วยนะเนี่ย นี่มาดูเต่า อะไรเอ่ย
ถ่ายรูป
รถจอดแล้วอ่ะแม่ เดี๋ยวดังดูไม่เสร็จเลยนกยุงขาว
จะให้อาหาร
อาหารอะไร แพะ
ว่านอาหารแพะเหรอ เอาสลัดให้แพะ
เอาเนี่ยเขายื่นหน้ามาหา คนละอันใช่ไหมลูก
อ่านครับ
หนึ่งเหอะ
ก็หยิบไปสิครับแม่จ่ายตังค์
ขอบคุณค่ะ ถือสองมือไม่ได้ถือ
เดี๋ยว
เพื่อนไหนแม่จะถ่ายรูป
เอาลินโยนเข้าไปข้างในน่ะ
นั่งไหมคะ นั่งจริงอ่ะ ป้อนอีกครับป้อน
พ่อเบี้ยขยับมาทางนี้หน่อยให้
นะ กินกินกิน
กลัวมันก็จะป้อนนะลูก
เอากินไม่หมดนะเลือกไม่ถูก
กิน เข้าไป
อาหารเยอะเกิน เลือกไม่ถูกจะกินกับใคร
กินให้อิ่มเลยนะ
ค่ะ
กินให้ทัน
ที่วิ่งมาชนประตู
เขากินเยอะ
เหมือนเก็บทุกอย่าง
ให้มันให้พี่ป้อนมาให้มันด้วย
เหรอ เคี้ยว
ปากตัวเอง สองตัว ป้อนตัวนั้น
อันนี้ลูกป้อนหนิลูกพีท แม่ถ่ายให้อยู่
นับนับนับ
ว้าว
นับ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 
เรียบร้อยยัง
ป้อนให้ตัวนี้
หลอกมัน
นับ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  นับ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 
เขายืนเก่งมากเลยนะ
ตัวสุดท้ายตัว
จับอลินอะดูขาอย่างนี้ว่ะ
นับ นับนับมาแล้ว
เก่งเวอร์อะ
กินไม่ได้นะ หมดแล้ว
stop ไหม
ยังเออ stop เลย
ไม่ stop
เอ้ยไม่ต้อง
เอาไปเก็บ
หมดแล้วต่อไปก็ป้อนตัวนี้ ป้อนตัวนี้
โอเค ต่อไปภารกิจต่อไปเราก็จะไปหารถนะครับ เนี่ยแล้วก็ขโมยรถกอล์ฟคนอื่นไป
ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ รถเหรอ เรื่อยๆเข้าไปดูไหม อุ้ยนกอะไรอ่ะเต็มเลยไปดูสิจ๊ะ
นกอะไรเอ่ย
ไอโซนนี้ตอนนั้นเราไม่ได้ดูเนาะ
ครับ
นกแก้วนก
พอดวิ่งไปแล้ว พอรอด้วย มีเป็ดวูดเป็ดลายวอลแวร์มีวอลแวร์ไหม วอลแวร์เป็ดมีผมอ่ะมีไหม อันนี้เป็ดหงส์นะครับ นู่นเห็นตัวมันไหม นู่นน่ะ อ้าว หายไปไหนแล้ว อ๋อนี่ไงอยู่นี่
ไปยืนด้วยกันสิแม่ถ่ายรูปให้
ครับไปหนึ่ง
ไปหา
ถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งถ่ายรูป
มานี่หาแม่ก่อนยืนตรงนี้ กางมือด้วย โอเคค่ะ ตัวใหญ่
นี่ นกนู่นน่ะ
นกเป็ดหงส์
นกกุลาขาว
โอ้นกอะไรสีส้ม
นกกุลาขาวหัวดำ อันนี้นกตัวอะไรเอ่ยสีแดง นกสกาเลตไอบินทำไม ไอบิด ทำไม ชื่อมันไฮโซจังวะ เยอะด้วย ข้างบนอีกสองตัวดีครับสวย
โอเคแม่
เราก็เดินไปเรื่อยๆรอรถเนี่ยเขาไม่ได้จอดรับเราเดี๋ยวลูกเขาจอดเป็นที่ที่
อ๋อตึงซี่ตึง รถหายไปตั้ง สองสามคัน
เดินไปเรื่อยๆ ป้ากว่าจะดูหมดเหงื่อแตก
ก็จะกลัวจะเห็นรถ
นี่ไงเขาปั่นเข้าไป
นี่ไม่มีอะไร
อันนี้คือมุมกล้องปกติ
สัตว์
มุมกล้องระดับสายตา
กินเนื้อขนาดเล็ก ตระกูลแมวป่า ดูไหมหรือจะเดินตรงไป
เดินตรงไปครับ
มีนกเงือก มีควายมียีราฟข้างหน้าลูก
ควายป่าแอฟริกัน
ซื้อน้ำไหม เดี๋ยวแม่ซื้อน้ำสักขวดหนึ่ง
ขี้เกียจซื้อ
เผื่อไว้เดี๋ยวหิวกัน
แม่รู้สึกยังไง
ก็ดีนะ
คนทำไมคนนี้เตี้ยจัง
รถจอดแล้วเลย เอาน้ำอะไรไหม
ทำไมคนนี้ตัวเล็กจัง
น้ำผึ้งก็มีนะคะ
ไม่เอานะ
ที่เจอ ชาไต้หวัน
พอไม่เอาใช่ไหม
นี่ของชอบ
มีเค็ม
โกโก้บาฟิ
น้ำเปล่าอย่างเดียว12 บาทค่ะ2 ทอน 8
นะครับที่เจอชาไต้หวัน
7 8
อ่า
ค่ะ
อะไร
เท่าไหร่ 25 บาทค่ะ
อืม
แล้วเก็บ20อันนี้15 10 10 ค่ะลูก
เอานักเก็ตครับนักเก็ตด้วย
เอากี่ไม้
20 บาท
สอง
2 ไม้ 40ค่ะลูกเอา ราดเลยไหมคะลูก
ราดอะไรไหมใส่
ซอสมะเขือเทศมะเขือเทศค่ะ
ไม่ครับ ไม่ใส่ครับ
ไหม
หรือแยก
ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่เอาไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่อะไรเลย
แยกก็ได้นะคะลูกเอาไหม
ไม่ครับ
ได้เลยค่ะลูก
อืมนักเก็ตน่ากินมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
นั่งได้นะลูกได้หรือนั่งได้ค่ะ
นักเก็ตของชอบ
เราเคยแต่นั่งรถนานแล้วไม่เคย
อือหือโคตรแข็ง
เดินดูกันเลยเนาะ
อือหือ แข็งเกิน
ไม่มีอะไรควายหรืออะไร
ไม่ใช่ควาย
อะไรอ่ะ ตัวดำๆ
นะ
นี่มันมีไฮยีน่าหรือเปล่า
มันแรคคูนหรืออะไร
ไม่หนูหนับตัวดำๆเหมือนควายป่าหรือเปล่า
อ๋อ จูเลียน จูเลียน อะไรวะ ลิงเทลิม ลิงเทลิเมอร์
ไหนวะ นี่เดินไปตรงนี้สิพี
อ๋อ
น่ะตรงกลางน่ะ เดินเข้าไป ใกล้ไหม
ไป
อุ้ยควาย
เพราะสิ่ง
ไปโคนก่อน หนึ่ง
ควายนอน
เฮ้ยดูนั่นดิควายนอน
เป็นบ้า
เว้ยพีช
ไปลูกปะ เดินต่อไป
ควาย มันเรียกว่าอะไรเอ่ย แล้วมันเรียกว่าควาย
เขาตรงนี้เขาจอดรอเราไหม
เขาจอดเป็นจุดๆใหญ่ๆอ่ะ น่าจะตรงยีราฟมั้ง
อันนี้ก็ใหญ่นะ สูงด้วย แม่เราไปรอตรงไหน
เอาเดินไปเรื่อยๆ
เมื่อยแขนเอาไว้ระดับอก เป็นบ้าอะไร หิวนักเก็ต กินนักเก็ต นักเก็ต
นี่วิ่งแบบนี้
ควายแอฟริกา
อืมควายแอฟริกา
โอ้ยเหม็นขี้ควาย
อ้าว แม่ว่าเขาจอดตรงนู้น
อะไร
แล้วเขาจอดตรงนู้นล่ะ
เดี๋ยวเราเดินแยกไปข้างหน้า
วิ่งดิ
รถเขาไม่ผ่านทางนี้เหรอ
เขาจะผ่าน
ผ่านสิ เพราะข้างหน้านะมันช้างแล้วน่ะ อ๋อเสียงดนตรีมาจากแมวน้ำ
อือฮึ
เขาต้องผ่านแถวยีราฟแถวอะไรนี่
ขึ้นมาแล้ว
อือฮึ
เขาจะไปจอดข้างหน้านู้น
อืม อืม รถวิ่งช้ามากเลย
อืม มันเป็นช้างตรงไป แต่รถจะไปจอดตรงนู้นแล้ว
ด้านนี้นะคะจะเป็นบ้านของสวนสัตว์หรือที่สวนสัตว์ ก็เดินข้ามไปเหมือนกันเนาะ
รถมาแล้ว
จอ
จุดต่อไปนะคะจะเป็นจุดจอดใหญ่ค่ะจุดช้างแอฟริกา
จอดตรงที่
เดินตรงไปด้านหน้านะคะ จะมีหมูและคาปิบาร่าค่ะ สามารถเข้าไปให้อาหารคาปิบาร่าได้นะคะ
คาปิบาร่า ข้างหน้า
เดินขึ้นไปด้านบนค่ะ จะมียีราฟม้าลายนกกระจอกเทศค่ะ
เนี่ยใกล้
นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปให้อาหารยีราฟได้
เนี่ยข้างหน้าป้ายข้างหน้า
อืม
นะคะ
มันไม่ไกลกันมาก
แล้วรอไว้ตรงจุดยีราฟได้เลยค่ะ ไม่ต้องเดินย้อนกลับลงมานะคะ
ตอนนี้คือเริ่มมีคนอยู่ นี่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 
ป้าย
อืม
ถ่ายป้ายดิ
อือ
เท่าไหร่
แบตเหลือ42ครับ
ให้ชาร์จก็ไม่ชาร์จสายชาร์จแหย่ไปให้ข้างหลังต่อให้มันไม่เสีย
อืม ขึ้นรถเลยไหมครับ
ไม่ดูคาปิบาร่าเหรอ คะ
เขาดูกับติดตาล่าไหม
ไหน เยี่ยมช้าง
เขาจะดูไหม
มองดู
เออ
ก็ขึ้นรถดิ
ถ้าขึ้นแล้วมันจะเตลิด ส่วนข้างหน้า คาปิบาร่าข้างหน้า
อืม
เนี่ยพีทเขาจะจอดตามป้ายที่ว่าเนี่ยเป็นจุดจอดรถเนี่ย เราดูป้ายต่อไป น้ำมัน
สวัสดีครับ
นี่สามคนนี่ เป็นหนุ่มแล้ว ระวังรถ จำยายหมาดได้ไหม
ใคร
มาเร็วค่อยๆรถไปก่อนค่อย
ใครครับเนี่ย
เมื่อก่อนซักผ้าให้เราไง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แกไปอยู่ไหนกันนี่
ซ้ายมือนะคะจะเป็นบ้านของหมูและคาปิบาร่า
กะปิปลาร้าอยู่นี่
ด้านบนหมู
เอารูปไหม
เออ เอาไหมเอา
เท่าไหร่คะ
150 บาท
เอาไหม
เอาครับ
เอาหมดทุกอย่าง แม่แบกให้เนี่ย ฮอต ฮอตถือครับ
อือหือ
ถือรูป
ขอบคุณนะ